ดอกงามๆครับผม
เนาะเนาะ โมเท่าไรโมเท่าไร
นี่ครับผม งามอีกครับ สีเหลืองทองครับผม
สมกับแมน
มันก็แม่นบ่
จ้ะ
โอ้
โอ
พูดพูดพูด
้ย
ตาหักบ่บาด
นั่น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 
พี่น้องผม
นั่นนั่น โจมโจมเอ้ยเป็นเงาเป็น สมงามจ้ะพี่น้อง
สามดอก โอ้งามงามครับผมงามเนาะ
งามแล้วเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะตัดเข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พอกันวันที่1แล้วเนาะจ้า1 มิถุนายน 2568เนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
พิกัดมื้อนี้เข้ามาป่าลางเนาะค่ะบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้าเช้าคืนหอดเขาจักมื้อเนาะ
แม่นครับผม
หาปลาลางตั้งผักขาน้ำจ้า มาดูไปชมก็แม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้าบรรยากาศมื้อนี้ก็ ครึมๆฝนรินจักหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้า ไปกันเลยจ้าไปลุ้นนำกันจ้าสิมาหยังเฮ็ดหยังไงจ้าไปจ้า
ไปครับผม เริ่มต้นเข้ามาครับผม วันนี้หาผ้าหาปลาลางก่อนครับผม
ก็ แดงอ่ะ
มารอบังกอแดงก่อนครับผม พอแล้วครับ กำลังออกงามๆครับผม
เหลือเพิ่นอยู่จ้าอู้ขายาวดีแฮงไอ้อีกดอกอีกดอก นะ โอ้ยพี่น้อง
เห็ดกอห่มดอกบัวแดงครับผม
กอจ้าเฮ็ดกอจ้า
ห่มนี่เพิ่นดอกออกบัวแดงแห้งปานใดเด้อครับแต่หางดอกงามอยู่ครับเห็ดกอ
กออยู่เด้อจ้านี่
นี่ครับผม บ่ได้มาหลายมื้อตัวเฒ่าถิ่มก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ ที่บอก
โอ้ดอก
โอ้ยขาเพิ่น
ขาวจนพูนเลยเนาะ
จ้ะ
ผมเห็ดกอดอกบัวแดง
กอแดงแต่ไม่แดงบ่
แดงแต่ไม่แดง
กอขาวเขาเอิ้น
นี่ครับ
เขาชมพู
แต่ของขาว
ขาวดีเนาะขาเนาะ นี่จ้ะ สะออนขาปะเนาะ ปาด
ดอกเต็มที่เลยพี่น้องนี่
เต็มที่จ้า
ข้างกระตานี่ เห็นบ่
เห็นแล้วเนาะ
โอ้แต่ว่าดอกนี้
ยังกิน
กินแซ่บหลาย
ดอกนี้เสะ จ้ะ
เพิ่งสาดข้างกันพี่น้องมานี่
อุ้ยคืองามเถอะ
อุ้ย
อีกดอกนึงอ่ะเห็นไหม
ใช่ละ
นี่ดิ
โอ้กำลังตัวเปาะเนาะ
นี่จ้ะ มันดอกง่ายเพิ่นอีก ดอกง่าย
โอ้ยดอกใหญ่งามเลยครับผม เปิดขาขาวจืนพูนพี่น้อง ขาวอมเหลือง <laughs> ขาวอมเหลือง
ผิวน้ำผึ้ง
อยู่น้ำผึ้งวะ
หนึ่งตัว
ห่วย อ้าว
จ้ะป้า ตัวแดงจ้ะ
แต่ละห่มดอกแดงด้วยครับ <laughs> เป็นแดงงามครับผม ดอกบานกำลังดีหน่อย
จ้ะ
นี่ครับผม ดอกงามมึงดอก โอ้งามงามครับผม
ไปบอกลกโคกบัง
<laughs>
นี่จ้ะ นี่
ใช่
ดีนั่นอีกดอกนึง เนี่ยอีกอยู่นี่
ดอกกำลังงามเนาะ
งามแล้วเนาะ จ้ะ
พี่ไม่คิดแดง แม่ หกเนาะ หกหกหกอุ้มลกหก
อึ๊บ จ้ะ
ถ้าขางแม่นบ่เมื่อกี้
เห็นไหม
ขางเท้าบุตรขางนั้น
นี่
แม่นบ่
เห็น
แม่นไปเห็นแดง
เห็นแดงๆแม่นเอาโหลดเด้ เอาเห็ดกอแดงเนาะ
เห็ดกอแดงครับ
จ้ะ สมงามๆจ้ะพี่น้อง นิ่งๆจ้ะ
ผมถือว่าหลายดอกเนาะ
หลายดอก แม่นจ้ะ
ผู้นี้ข้างหลังมันคือ
ดอกแต่ดอกงามๆ สองอ่ะ
สองบ่
สอง อ้าวดอกนี้ไปที่ไหนเขาเคลียร์ไว้บ่
เอาไปยังคือหลบบ่ สงสัยโดนเนาะ
คือเด้
โอ้ยเขา
คือเขาเคลียร์ไว้นี่เขาเคลียร์ออกจากไหนเอาดอกนี้ก็เคลียร์หล่มคือกัน
โอ้นางอีกถือเคลียร์เนาะ
เคลียร์หล่มแต่ว่าบ่เอา <laughs> บ่เห็นบ่ มันสาดจ้ะบัดนี้
ผึ้งซาดหรือผึ้งหน้าหอคือเก่าครับผม ดอกงามๆครับ แกงเดียวเหลืองหุยเด้อผมนี่ครับผม
แม่นจ้ะบ่ขมเด้อจ้ะพี่น้องบ้านแม่กิ๊กเฮ็ดผึ้งสาด บ่ขมหน่อยเนาะ
แม่นครับ
แซ่บดีจ้ะ
เห็ดผึ้งสาด บ่ขมครับผม รสชาติดีอยู่ครับผมแกงแล้วออกเหลืองๆครับผม
อู้ครับ
ครับปอดกระตัดออก
อึ๊บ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  พอดีเนาะดอกนี่ ปาด ออกนี่เป็นจุ่มเลยเนาะ
<laughs>
อุ้ย
มอนเฮ็ดละโงกสิโผล่มาอีกบ่
คิดว่าอยู่
แต่ว่าเพิ่นก็โผล่เรื่อยๆอยู่ดอกครับเห็ดละโงก
แต่ก็ บ่หลายปานใดเนาะก็เพิ่งเห็นอยู่เนี่ย อีกดอกหนึง อึบอึบอึบขาเป็นงอๆแต่ว่าเหลืองดีหน่อยเนาะ
<laughs> แม่นครับ ปลาล่างก็สิเป็นจำพวกเห็ดนี่แหละครับ
จ้ะ
บ่คือปลาข้างหลังเขาครับผมข้างหลังเขาบ่ค่อยมีเห็ดผึ้งสาดด้วยครับ
จ้ะ
ตัวแดงครับผมเมื่อกี้คุณยางไปอีกข้างนึงผมก็เลยต้อง ถ่ายเก็บเองครับผมเพราะว่าเวลาหาเห็ดต้องย่างห่างกันครับผม แล้วก็ ผู้ใดเห็นกันเทื่อก็อยู่ไกลกันหลายก็เก็บเลยครับผม อาจจะเปื้อนแน่ครับผม อีกดอกนึงครับผม นี่ครับผม โอ้ยมาบ่ทันกันอีกแล้วครับ
เอาไปล้างภู
ตอนนมตอนจูม
เราไปหลังภูข้างล่างก็บาน <laughs> แต่กับบานบ่ได้เลยหรอ
บานสามบานเนาะแต่ทางบานใหญ่เด้อครับบานเห็ดละโงกขาว
สามบาน
บ่ต้องห่วงครับเอาตามาสามตาคือเก่าครับมื้อนี้ บานก็เอาครับ ลุ้นน้ำกันครับผมหาจูมครับที่ บุ้ยพี่น้องมึงนี่ นี่ครับผม
เป็นแดงๆเลยจ้ะพี่น้องบ้าน
มึงเนี่ยครับผม
พี่น้องเอ้ย
เห็ดก่อบานเบิดเลยผมบ่เคยเห็นในห่มนี่พูดนะ พูดนะ
เก็บมาหลายปีบ่เห็นหอมนี่เนาะ
โอ้ยเป็นแดงๆเลยครับพุ่น พุ่นเอาเมื่อกี้เก็บเอาดอกนี่
บานเบิ่งเลย
ดอกเลือกเอานะครับผมเพอเพิ่นบานถึกฝนครับผม
เอาแต่ดอกบานสวยๆเนาะ
แม่นครับผม ดอกเดียวบ่ได้หลายเติบอยู่เด้อครับพุ่น
ยังไงจ้ะ
เป็นเชื้อหลายแห่ง
เชื่อบ่เอาเนาะ
เนาะนั่นดีดอกนะเอาดอกนั้นนะ
โอ้ยได้จูบเพิ่น
นี่ที่ครับผม
มีจูบอยู่ไอ้ นี่ เอาจูบคือเป็นจังซี่
จูมก็จูมหน่อยๆเนาะ
จูบก็สิเป็นเชื้อแล้ว <laughs> เห็นหมูเป็นเชื้อก็จะเป็นน้ำโม
โอ้ยเบิ่งแน่ครับผม เป็นเชื้อเบิดเด้อครับผม
เป็นเชื้อหมดแล้วจ้า
คักแต่เฮ็ดกอผมนี่ครับผมโอ้เป็นเชื้อเบิดเลยครับผมได้สองสามดอก เหลือง เหลือจูมหนึ่ง
คือมีผู้เดียวคืออยู่ผู้เดียว
<laughs> จังหวะหมู่บ่มีเลย
อ๋อบ่มีอีหลีตัวนี้ ผึ้งดำจ้า ออกแล้วเนาะ ห่มเนี่ยเนาะ
ออกแล้วครับ
ได้บ่นี่
ได้บ่
ได้อยู่จ้า ท้องเพิ่นยังโอเคอยู่ เฮ้ย
นี่ครับอัน โอ้ งามแท้
งามบ่
งามอยู่
ดำก็สวยแม่นบ่
ดำงามนะ
ดำแจ่ม
ดำก็ดำขำ ขำก็ขำงาม ดำขำ
จ้า จ้า อีกดอกจ้า
คุณนี่ดอกนึงอยู่ใต้ไม้อีก นี่ เห็นบ่ พี่ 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 พี่
ฝนก็ได้เนาะ รินมาอีกละ
เดี๋ยวก็ริน เดี๋ยวก็หยุด
ใช่ล่ะ
ถ้าเนี่ยแต่ฝนบ่รินแฮงเนาะ รินแบบนี้เฮ็ดให้เปียกเด้ บ่ใส่เสื้อกันฝน
มันพอกระเทินสิ
มันพอกระเทิน ถ้ารินแฮงอีหลีก็ใส่เสื้อกันฝนครับ แต่ว่าบ่รินแฮงก็
ใส่ก็ฮ้อนพี่น้องจ๋า น้องดำ อีกสองดอก
ฝนตกดีแฮงครับ ตกบ่หยุดเลย <laughs> เดี๋ยวก็รินมา เดี๋ยวก็หยุด
คืองามแต่ไอ้สีขาวนี่
เป็นไข่เนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องเนาะ อุ้ย เพิ่นเริ่มน้อยเนาะ
เริ่มแล้วจ้า
เมื่อเฮ็ดละโงกบัดนี้พ้อกันล่ะ <laughs> พ้อกันละพี่น้องผม
มาจักอันเนาะ
จักวันจักดอกแล้วนี่ครับผม
อ๋อ สี่
เดี๋ยวเขาไปทางไหนอีกนี่
สี่
อันนี้
นี่ กะโมสี่ตัวล่ะ
เอาหมู่สี่ก็เอาเลยสิ ใครผู้พออยู่ได้มื้อนี้ เห็นกันยากอยู่ครับผม
เพิ่นหลีบ่
เพิ่นหลี เพิ่นหลีให้เฮาบ่เห็น
เพิ่นหลีเฮาเนาะ
ที่ดอกใหญ่สุดเพิ่นนี่
ใหญ่สุดบ่นี่ ใหญ่สุดหรือสุดใหญ่
สุดใหญ่
สุดใหญ่จ้ะพี่น้อง บดดินจ้า เป็นโก ดอกใหญ่จ้ะ จ้ะ
นี่ครับผม จะได้ดอก
ฝน ที่เราเนี่ยมาเห็นหลายดอกเลย
เอาเลย นี่เอาตัวนี้
โอ้ย ยังไม่เสียบตาเหรอ อีกจ้ะ เอ้ย ดอกใหญ่ค่ะ นี่จ้ะ
เพิ่นถือฝนเนาะ
ฝนตกหลายหน่อยเนาะ
ฝนกระแทกครับผม
นี่จ้ะ เปื่อยละ มันก็บ่ได้ดอก ถอย ไม่ได้อยู่จ้ะ โอ้เป็นโก จ้ะ
มันได้ค้างก็ใหม่ให้
ดอกนี้ก็ได้น้อยๆ
ดอกน้อยๆก็ยังเหลืออยู่ครับผมโอ้ยฝนตกครับ
ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ
เพิ่นเป็นกอเป็นเหงาเด้อครับ
เอ้ย
โอ้ดินฝงใช่ไหม
นี่จ้ะก็ตัดออกเอา จ้ะ เมื่อกี้ปลูกไว้แต่รอบกองนี่ใหญ่มันก็ทะลุไปตองมันมาเลย
โอ้งามเลยตัวนี้
ระโงกนี่เจอกันหยาข้างนอกมาเลยเนาะ
หายากให้ระโงกครับผมปลาลาง
ไป จ้ะ
เป็นเงาอยู่เงาบ่ใหญ่ครับ
นี่จ้ะ
ป้าพี่น้องมานี่
พี่น้องจ้าจะเสียดาย
เสียดายครับครับมึงเนี่ย
เห็นไหม
บ่ได้มามือนึง ขึ้นผู้เพิ่นกับบ้านครับทั้งปลาลางเนี่ยครับ แต่ว่าบานใหม่เด้อครับสิได้เอาอยู่เด้อครับ
งามอยู่นี่
ผลจุ่มเพิ่นมีได้จุ่ม
3 4 จุ่ม
ไปเอาจุ่มก่อนเนาะ
พี่กายมองนี้มันได้ฝอนใส่ป่ะ
แม่นมีแต่จุ่มใหญ่ๆเลยครับอยู่แถวนี้ปีกาย
ปีนี้มาบ่ทันเนาะ
ปีนี้ มาบ่ทันทันจุ่มบ่หลาย
บ่ทัน เพิ่นบานนี่จ้ะ
บานหลายกว่าจุ่มครับตรงนี้
เออนี่ก็สวยอยู่ด้วย
สวยอยู่จุ่มเพิ่น
สีส้มแบบสวยเลย นี่แค่จุ่มแค่นี้จ้ะพี่น้อง5 ตูม
นี่ครับบานก็สิได้เก็บครับผม เดี๋ยวจุ่มหนึ่งบ่แม่นเมื่อกี้ เนี่ยมาเห็นครับ
เดี๋ยวขอจะเอาใส่กระตาก่อน จ้ะ เอ้ยจะมันงามเนาะ
เมื่อวานจุ่มที่ใหญ่ครับเด้อครับ
ไงครับที่เฮาแบบนี้ปลาขึ้นภู จะได้เด้
เอาเพราะว่าแยกหลางบ่ได้ครับผม
เฮาเวลามาเจาะเพิ่นก็บ่ออกใส่นี่ล่ะ บ่ถือจังหวะเนาะแล้วแต่
เนาะ จังหวะเพิ่นครับผม
ถ้าสิเป็นเห็ดเฮาก็เป็นเห็ดเฮา นี่ล่ะเป็นเห็ดเฮาตอนบาน
บาดกับบานใหม่ๆครับผม
สะออนเนาะ
แม่นครับผม
เจนเพิ่นสิเป็นโกคักเด้ออ้ายเมื่อวาน
แม่นที่ละ บ่หน่อยเด้ครับผม
เอ้ยเพิ่นน่ะความใหญ่ความหนาของเพิ่น
โอ้ย
จ้ะ
พี่ครับ
ดอกนี้น่าสิบ่ได้
เอาเพิ่นออกก่อนที่ดอกบ่ได้ยกออกเลยจังซี่ แม่น โอ้เพิ่นมาซุ่มกันอยู่นี่เนาะ
อุ้ย
นี่ครับ
เมื่อวานจะแม่นสิเป็นโกงามสิได้ให้ไหลเพิ่นได้ โกเลยเด้นี่อ้าย เพิ่นน่ะเพิ่นเกิดขึ้นมา
แม่น
สะออน อึ๊บ
เอาดอกอันนี้ออกมา
ดอกอันนี้บ่ นี่บ่
แม่นยกออก ยกออกซากกันทั้งโพน ให้มันเกิดขึ้นไปสูง
โอ้ยเป็นโกอีหลีเด้อ้ายเพิ่นน่ะ
ๆเป็นเสือไปเลยครับ
เสือเด้นี่ เอ้ยเพิ่นเกิดเป็นโกเมื่อวานนี้งามแฮงเลยค่ะเพิ่นเกิดเป็นโกนี่
นี่ครับเด็ดดอกจุ่มเอาที่ละ
บ่ได้เอาค่ะ จูมเพิ่นบัดจูมบัดบ่ใหญ่
จุ่มหน่อย
จ้ะ เอาจูมเพิ่นมาพี่ก็มีเนาะ หมู่หนึ่งจ้าหมู่สองหมู่ สาม หมู่สี่ หมู่ห้า
<laughs> ข้างกันมาครับผม ครับเพิ่นมีหมู่แล้วเพิ่นก็
หมู่หก
เกิดอ้อมแอมกันนะครับผม
หมู่หกจ้า อ้าวขาลายหนึ่งดอกจ้า แม่งเพิ่นก็ซีมมังกรแซ่บแซ่บเพิ่นว่า
<laughs> งามเลยเนาะดอกนี้เนาะ
ดอกนี้เพิ่นบ่ซีมนี่
โอ้
จ้ะสวยจ้ะ เอ้ย บอกกันละจ้าจูมเพิ่นจูมเพิ่น
จูมเพื่อพี่น้องมาเนี่ยเห็ดแล้วงูขาวครับผมโอ้ใหม่คนนี้ลงมา
วางเขาอย่าเข้ากล่อง
ฝุ่นไปฝุ่นได้ครับผม ทั้งบานทั้งจูมฝุ่นไปฝุ่นครับผมโอ้ มาแต่พอให้ละโงกขาวพี่น้องกัน
นี่ก็แม่น
มันก็แม่นบ่
จ้ะ
โอ้
ลุยลุยลุย
มันจะเห็นเป็นหมู่
หมูกับบ่ใหญ่แห้งเนาะ
แม่นครับผม
มันโมง30พี่น้องโมง5โมง6แต่ว่าดอกเพิ่นงามงามดอกเพิ่นเกี่ยงดี อย่าเพิ่งยุ่งเอ้ย ให้ทำงานก่อน
ยุงกับพ่อ
<laughs> แน่แน่แน่ยุ่งว่ะ
ยุงกับพ่อยุงนะพี่น้อง
ฝนตกติละยุ่งออก
ฝนตก ตกลิ้น แต่ว่ากับพ่อกระเทินพ่อสิได้ใส่เสื้อกันฝนดอกครับ
ไปตองตุนตูน ไปตองตุนตูนมีใครหนึ่งตัวนี้ไอ้
แม่น
จ้ะ นี่อีกโอ้นี่อีกตัวนี้จับผู้เห็นตัวนี้
โอ้
จ้ะ บาย
ปานกำลัง
กำลังเขาเอื่นว่างมๆบ่ นี่
กำลังงะ
จ้ะ
ครับผมอุ้ย ดอกงามให้พี่น้องนะครับผม เห็ดเผิ่งดำครับนะคนอีกดอกนึงข้างในครับผม เป็นไงครับ งามงามครับผม
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้า หรือว่าผึ้งแดงขาขนเนาะ แกงหวานได้จ้ะนี่ได้ดอกนึงอ่ะมาทันแล้วพอ
เห็ดที่แกงแซ่บอีกชนิดหนึ่งนะครับผม
แม่นจ้ะ เห็ดผึ้ง อยู่กกใหม่ อิงอยู่กกใหม่เลย บ่ได้เนาะ
บ่ได้
จะมาเอาน้องดำจ้ะ มาหันน้องดำอันนี้พี่ดำ จ้ะ
เป็นไงกว่าเก่า
แม่นจ้ะเอาไอ้เห็ดผึ้งดำอยู่บ่เนี่ย
แม่น
เพิ่นคือขาวแท้
แสดงว่าเพิ่นใส่ครีมถือกิน
บุ้ย ขาเพิ่นก็ขาว ท้องเพิ่นก็ขาวหลังเพิ่นก็ยังขาวอยู่เลย โอ้สีเหลืองจ้าปะนี่
ไงครับเจ๊ดอก
จุ่มเนาะโปะแท้
เนาะเท่าแขน
กินเบิดบ่หลายจุ่มนี่
เป็นฝนตกดูบ่
เท่าแขนยังไง
แขนกบ
แขนกบพี่น้อง
ขาลายพี่น้อง
ขาลายลี่อยู่นี่
เห็ดผึ้งขาลาย
เอาบ่ ตะกี้บ่ลายติ
แม่นเพิ่นพึ่งลาย จังหน่อยก็หัวลาย
เห็ดผึ้งลายบ่เห็ดผึ้งลายเห็ดผึ้งขาลายบ่
นี่เด้นี่กิ๊กเอาตัว
เอาบ่เห็นเด้ เมื่อกี้ก็เห็นดอกพุ่นแล้วดอกใหญ่ๆพุ่นแล้ว ดอกน้อยๆก็บ่เห็นติละจ้า
ตลาดดอกใหญ่แฮง
เท่านั้นล่ะเนาะ
พุ่นข้างกระตานั่นอีกเด้น่ะ
นี่บ่
แม่น
เห็นอยู่ดอกนี่
เพิ่นใหญ่บ่
เพิ่นใหญ่
นี่ครับผมเห็ดผึ้งขาลายหรือเห็ดผึ้งเลือดนะครับผม
ขาลายเลือดเนาะ
แม่นครับผม เอามานี่สิเต็มตาแล้วใส่ตาใหญ่เด้อครับมานี่ นี่ครับผม เป็นผึ้งดำเด้อครับอันนี้
โอ้ย ปาด เป็นตาแซ่บคักจ้ะ เอ้ยนี่คือกัน
ถ้าดอกแน่นี่โอ้ยสุดยอดเลยครับ
แข็งเนาะ
แม่นครับยำปึ๊ดปึ๊ด
จ้ะ
ที่รุ่นเขาพริกเขาเกลือดีครับผม
นี่ก็ยังแข็งอยู่ได้อ้ายเบิ่งท้องเพิ่น
ยำปึ๊ดปึ๊ดคือเก่าแล้วครับ
จ้ะฝนขาวจนโผน อันนี้รุ่นอ้อๆจ้ะ นั่นนี่ดอกนึง
เดี๋ยวนะ เห็นแต่จอมหมวกอยู่
นี่แต่หมวก
โอ้ยเนาะ
อ้อๆมากเลย อันนี้รุ่นเป็นผู้ใหญ่
เสียบๆคือกันครับ
โตเต็มวัยสวยๆจ้ะ โอ้ย ไอ้ พอแล้วเป็นโม
โอ้บานนี้พี่น้อง
โอ้ยดอกงามเลยไอ้
โอ้ย
มันจะโมเท่าไหร่เนาะเนี่ยเนาะ
สีเหลืองดอกงามๆครับผม
โมเท่าไหร่โมเท่าไหร่
นี่ครับผม นั่นอีกครับ
นี่อีก
สีเหลืองทองครับผม
นี่อีก อีก
พุ่น
นี่อีก
เอาเข้าท่าแล้วครับผมบัด ทองครับพี่น้อง
ลุยนั่นว่าสิบ่พออยู่ตัวน่ะสวยๆงามๆอ้ายเอ้ย
ที่แรกๆบ่ค่อยเห็นดอก ไม่เห็นขาสิพาเมื่อครับผม
สวยเลย
หาน้ำทางเมื่อครับผม
ก็เห็นนี่เห็นห่างๆ
เห็นห่างๆเนาะ
เห็น ดอกบ่หมูใหญ่
เหลืองอลาม
เหลืองทองเนาะ
นี่ครับผม
แม่นสีแดงบ่แม่นสีส้มจ้ะสีเหลืองจ้า6จูมสวยๆเลยจ้ะนี่7จูมไหม
นี่มาทางผีละโงกแดงพี่น้อง
ลิปสติกก็มีจ้ะพี่น้อง
แต่ก็บ่หลายครับผม
เห็น2หลอดจ้าหลอดในก็หลอดหน่อย จ้ะ
นี่ก็เพิ่นมีแค่2โมเมนต์นี่ครับ
โอ้คนดูผิดไป
แม่นครับ
ไปละ
พูด
โอ
นู่นพู
้ย
ด จะตาหักบ่บาด
นั่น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 
พี่น้องผม
นั่นนั่นมีความตื่นเต้นมาแล้วจ้ะจักหน่อยบัดเท่านี้ หมู่6คือกัน
หมู่6เนาะนี่ครับผม
เอาเลยเนาะ
เอาเลยจ้า
โอ้สีเหลืองหมู่6สีแดงเพิ่นก็บ่แพ้
<laughs>
เป็นหมู่6เหมือนกัน นกก็กระถ่วงเฮาขนาดที่ไหน
เนาะ
แม่นบ่คนถ่วงเฮาบ่ จอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่
จังหวะ สิแม่นนะ
6งามๆจ้ะ เป็นขาลายจ้าดอกนี้งามหน่อยนะ
แม่นสมบูรณ์ครับผม
จ้ะ เอ้ยดอกนี้จะแห้งสวย จ้ะ เอ้
เลยครับผมบัด
ย สวยสวย บอกกินลังผู้เขาก็ได้เก็บอยู่จ้ะล่ะ
<laughs>
<laughs> อีกจ้ะ
อุ้ยกำลังถูกปลูกครับ
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วจ้า อีกดอกจ้ะ อีกจ้ะ ไอตองเพิ่นก็หนาเนาะ
หนาครับผม
จ้ะ
ตัวเหลืองพี่น้องเนี่ยผม
โอ้ย อ้ายมันเป็นจุ่มเลยเด้อนี่
เป็นจุ่มเลยครับผม
อีสวยเลยเด้อนี่ งามแห้งจ้า
โอ้ย ผึ้งเหลือง
อันนี้ ต้องไปผลผาบ้างอ่ะบ่มี มันโคตรอะไรเลย
กดหนัก
จูมจูมเอ้ยเป็นเงาเป็นโกมาโหดเลย
นี่ยังขาหน่อยเลยเนาะ ตัวนี้จังแมนขาใหญ่
เอ้ยดอกมาเอาก่อนเอาที่หลัง จ้ะ
พี่ไม่คิด เป็นจะไดตัวนี้ สวยคือเก่า
จ้ะได้อยู่ อีกจ้ะ ปาดดอกนี่
<laughs> แบบใหญ่แล้วนะ
เต็มไม้เต็มมือ สวยๆน้องน้อยก็มีจ้ะ ยังอีกดอกสวยๆจ้ะ
โอ้
ปาด
ย
จ้ะ
ต้องบังไว้ให้เนาะ
เนี่ยจ้ะ
หนึ่งจูม
หมู่หนึ่ง
พึ่งกันครับผมโอ้ย ดอกงามๆครับผม นะครับ แต่ว่าสองดอกพี่น้องมัน
มาหมู่สอง
หนึ่งสอง
งามจ้ะ ข้าวเคนจ้า งามๆเลยจ้ะ
นี่ก็ชนิดหนึ่งด้วยครับที่แกงแสบพี่น้อง
เอ้ยที่ยังสักแหน่
นี่ครับผมไข่แค้นนี่ครับผม ทองงามๆ
จ้ะ สวยอยู่จ้ะ
พึ่งแดง หมูเพิ่นเนาะ
สีส้มสีส้มอาหารเก็บสองดอกอยู่ห่างกันแฮงเนาะ
แม่นครับ ออกใหญ่ๆครับ
จ้ะ ยามมาผิดอีกดอกนึงจ้ะ ยังละอายไป
ขาละไอ้ดิน แม่งแหนกิน
ค่ะ แม่งสีมบ่
ที่มึงแสบขนาดที่หงายท้องเลย
<laughs>
ยางมันจะออกพี่น้องเลย
จ้ะ
นี่ครับผมตานี่เต็มครับสองตาใหญ่ ตานั้นน้ำแม่กีกนี่ก็ตาใหญ่เด้อครับใส่อีกตาหนึ่ง นะครับ เป็นผลงานกันอยู่รถพุ่นละครับผม ครับผมได้เวลาเบิ่ง ผลงานครับผมพากลับบ้านแล้วครับผม
เนาะ อู้หนักอยู่เด้อพี่น้องกระต่ายใหญ่จ้ะพี่น้อง
มื้อนี้ใส่แต่กระต่ายใหญ่เด้อครับผม กระต่ายน้อยบ่ได้ออกงานครับมื้อนี้
กระต่ายน้อยใส่ร่ม
ใส่ลมใส่ แนวกันฝนครับผม
หาปลาลางมันนี่ก็เมื่อยคือเก่า <laughs> หมานคือเก่าจ้า ทั้งเมื่อยทั้งหมานเนาะ
นั่นครับ
จ้า เห็ดหยังเนี่ย เห็ดกอแดงเนาะสาวเขาแม่เห็ดกอแดงจ้า
ครับผม
กอแดงแล้วก็เห็ดเผิงสาด เห็ดเผิงแดงขลายเห็ดเผิงดำเห็ดตาโง่ค่ะ ตาโง่ก็ พอเทั้งสีขาวสีเหลืองสีแดงเนาะ
แม่นครับผมครบสีครับผม
จ้ะ
เพราะว่า ตานี่เพราะว่าคัดเนี่ยครับผมเอาแต่จุ่มๆใส่ครับผม
จ้ะเห็ดเผิงดำก็ได้เติมเนาะ
แม่นครับผม
กระต่ายนี่ก็เป็นเห็ดเผิงเหลือง เห็ดละโงกบานเด้อค่ะอยู่ทางล่าง เห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งขาวเคนเห็ด ผึ้งขาลายเนาะขาลายนี่เมื่อกี้เก็บจะเลยบ่แม่นบ่อ้าย
แม่น
บ่ได้ท้ายทำก็มีด้วยจ้าบางดอกจ้ะเห็ดผึ้งขาลาย
พอเพิ่นอยู่ห่างกันนะครับผม
แม่นจ้า
เพราะว่าเห็ด ละโงกบานก็เก็บใส่ตานี่แหละครับผม ทั้งจูมทั้งบานอยู่ตรงกันตาสองครับผม
ผลงานคลิปมื้อนี้นะจ้าเป็นคลิปของวันที่1เนาะค่ะ1พฤษโอ้บ่แม่น1พฤษภาคมได้1มิถุนายน1มิถุนายนละเด้อจ้ะ2568เมื่อกี้ก็พอกี้ก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้าไปพ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านกันเด้อจ้าขอกล่าวว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศที่ในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บายค่ะ